โอ้ใหม่มือข่อยกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยตกใจหมด โอ้โหท่านผู้ชม ขนลุกขึ้นนี่ อาเมยท่านผู้ชมเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อาเมย ครับผมสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้เนาะ หนุ่มอาร์มคนเดิมเด้อ ทำไมถึงได้มาอยู่ที่วัดกู้ ตรงพระนางเรือล่ม ตรงนี้นะครับที่นี่คือวัดกู้เนาะตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทำไมถึงได้มาโผล่ที่นี่เพราะว่าวันนี้มาคนเดียวมาทำธุระที่กรุงเทพ นะครับก็เลยว่าได้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ยินได้เห็นกันแต่มี FC ว่าหนุ่มอาร์มถ้ามากรุงเทพเด้ออย่าลืมวัดกู้นะน้องกุมารทับทิม เดี๋ยว ที่ก็คือผมได้มาจุดตรงนี้นะที่ถ่ายทำคลิปมาขอโชคขอลาภกับน้องกุมารทับทิมแน่นอน ในรูปแบบกลางวันนะครับเพราะว่าผมต้องเดินทางต่อ นะครับผมนะ ใครที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภกัน งวดนี้ของงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์นี้พ.ศ. 2568 นี้นะครับให้ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับที่ดูคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับวันนี้มาตามต่อให้มาขอโชคขอลาภให้เมื่อกี้ก่อนผมจะตั้งคลิปเนาะ ผมถามคุณป้าที่อยู่ด้านหน้าเพิ่นบอกว่าเอ้าสวัสดีหนุ่มอาร์มเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นจำผมได้ผมเลยว่าเอ้า ครับคุณป้าสวัสดีครับ โอ้ยหนุ่มอาร์มเอ้ยเจ้าน่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะเอ้าทำไมครับป้าผมก็เลยพูดอย่างนี้ไง แกก็บอกว่า คือน้องกุมารทับทิมเนี่ยมีคนมาจุดเลขธูปเข้าแต่เป็นตัวตอด เนาะ มาจุดเลขธูปเข้าแต่มันเป็นตัวตอดก็คือ มันเป็นตัวกลับนะครับก็ถือว่าให้เข้าดิให้แม่นดิ ต่อให้เป็นตัวกลับตัวอะไรก็ช่าง นะครับผมนะก็ถือว่า แม่นจริงนะเพราะอะไร เขามาจุดได้797แต่มันออก779นะครับ แต่ก็ถือว่าโชคเขาได้โชคเนาะอาจจะได้2ตัวอาจจะได้เป็นตัวต๊อดก็ได้ตัวกลับก็ได้เราก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาถ่ายทำคลิปให้ดูกับที่น้องกุมารทับทิมที่วัดกู้พระนางเรือล่มว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกัน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะครับ ทาง YouTube หนุ่มอาร์มคนเดิม ทางเพจหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริง แล้วก็ ทางทีมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นมาวินชาแนล ป้าต่อยคนมีเซนส์ ปอกแพ็กชาแนลน้องน้ำชาแนลและทองแหลกคนเดิมนะครับใครที่กดติดตามใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่1กันทุกๆคนเลยเด้อนะครับ ขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะได้ไปกราบไปไหว้ไป เบิ้งเดี๋ยวเราจะมาขอกันโดยตรงก็คือ น้องกุมารทับทิมโอเคครับไปครับ นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็ได้มาคนเดียวนะครับ มาที่วัดกู้เนาะตรงพระนางเรือล่มนะครับ ผมนะ ก็วันนี้ ท่านผู้ชมครับคือ เดี๋ยวเราจะไปขอกัน แต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้ขอเนาะแต่เราจะไปขอตรงที่ ตรงน้องกุมารทับทิมดีกว่าเนาะ กับตรงที่ในรูปแบบกลางวันนะ ก็คือเมื่อกี้ก่อนผมเปิดกล้องเนาะ ผมได้จุดธูปไหว้เรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้ผมจะมาขอน้องกุมารทับทิมโดยตรงด้วยการจุดเลขธูป นะครับ วันนี้คลิปไม่ยาวนะครับ นี่ครับ กับน้องกุมารทับทิม นะครับ มาขอกันเด็ดๆงวดนี้ จะได้ยังไงแบบไหนจะได้ตัวไหน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะครับผมนะ นี่ครับ น้องกุมารทับทิมท่านผู้ชม โอเคไป เดี๋ยวเอางี้ ผม จะบอกกล่าวขออนุญาต จุดเลขธูปเลยนะเพราะว่าผมได้ไหว้จุดตรงนั้นแล้วนะครับได้ไหว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกกล่าว น้องทับทิมนะครับเดี๋ยวผมขอจุดธูปจุดอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันครั้งเดียวเลยนะครับผมนะไปโอเคครับ นะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็ มาจุดเลขธูปนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็วางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะได้บอกกล่าวน้องกุมารทับทิมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมบอกกล่าว น้องกุมารทับทิมได้เลยนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับนี่เห็นกันเลยนะครับตรงจุดตรงนี้ นะครับ ผมนั่งอยู่หลังกล้องเลยนะ นั่งอยู่หลังกล้องเลย ให้ห่วยเห็นไปเลยว่าแบบใดขึ้นเลยขอจุด เทียนก่อน ช่วงนี้ก็ท่านผู้ชม ผมก็ได้มีโอกาสมาที่วัดกู้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคอยจิจุดธูปบอกกล่าวกันเด้อ โอ้ยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับเป็นหวัด โอ้ยไปก็เป็นหวัดไม่ยังบ่ทันได้เศร้าจักเทียอยู่นี่ จักจู่ๆก็เป็นหวัดขึ้นมาจักติดมาจากอหย่างอยู่ ฮะ ท่านผู้ชมครับ เรามาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ มาบอกกล่าวไปพร้อมกันกับน้องกุมารทับทิมเด้ออ่ะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุน้องกุมารทับทิมเด้อ ฟังหวังว่าสิฟังอีสานภาษาลาวหูเรื่องเนาะ มื้อนี้นี่หนุ่มอาร์มคนเดิมแต่มาวัดกูมาผู้เดียว กะมาตั้งกล้อง มาเฮ็ดคลิปให้ FC สุขุสุคนที่เพิ่นเบิ่งน้องกุมารทับทิมอยู่ตอนนี้เด้อ ได้ยินข่าวว่ามีเขาเจ้ามาจุดเลขธูปได้797เนาะ เลขมันออก779ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้นะครับผมเนาะ งวดนี้นี่ก็ที่มาขอตามต่อเนาะของงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี้พ.ศ. 2568เด้อน้องกุมารทับทิมเด้อ เอาจริงๆปังๆเอา3ตัวตรงๆให้เพิ่นได้คือจังแบบเบิ่งหันเด้อสาธุ ชึบ นะครับท่านผู้ชมเด้อ ก็ บอกกล่าวน้องกุมารทับทิมได้นะครับณจุดตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะได้จุด เลขธูปนะครับผมนะ บอกกล่าวน้องกุมารทับทิมเด้อท่านผู้ชมเด้อมีหยังก็บอกเพิ่นโลดบอกกล่าวน้องกุมารทับทิมโลด อยากได้อีหยังอยากได้แบบใดของหลอกของเล่น บอกเอาเลยเด้อ ที่เป็นแบบใดจังใด นะครับ ขอให้โชคดี นะครับทุกคู่ทุกคนเลย เดี๋ยวกระเป๋าวะ เลขธูปมันก็จุดยากเนาะ โอ้ยข่อยเป็นหวัด สูบสักขี้มูกยุ่งสิล่ะท่านผู้ชม จุดดีๆ โอ้สิไหม้มือข่อยก่อนนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ตกใจหมด โอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาขอได้ยังไงไหม ก็ถือมากำมันแสกๆกูนี่ โอ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยววองสีแล้วขอต้องเฝ้า วายเฝ้ากลับร้องสัน นี่ เฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เห็นไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มีใครเห็นบ้าง นะครับมีใครเห็นบ้าง เมื่อกี้เลย โอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมคอยสูบจมูกเดี๋ยวเด้อกลางเว้นแสกๆที่นี่ท่านผู้ชม กลางเว้นแสกๆให้นะครับท่านผู้ชม กลางวันเลยนะเนี่ยแม่เอาจะขนลุกเลยเป็นอาเบย มาผู้เดียวพร้อมมาที่นี่ โอ้โหท่านผู้ชม สุดจริงครับผม นี่ครับผมหนังอยู่หลัง โอ้โห สุดจริงครับผมท่านผู้ชม เอาให้มัน หูแล้วหูเราไปดิ แบบไหนจังไหน เอามันหูไปเลย ที่จ้องเบิ้งยงสิละเอา คอยที่จ้องเบิ้งสิละ ขนลุกขึ้นนี่ <laughs> อาเบย ท่านผู้ชมเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อามเฮ้ย กลางเว้นแสกๆที่อาม โอ้โห ท่านผู้ชมกลางวันแสกๆนะครับ เอาดีๆ โอ้โห ท่านผู้ชม โทษเด้อน้องกุมารเด้อ โอ้ยโอ้ย น้องกู จักเป็นหยังเป็นหยังโอ้ย ขนลุกอีหลี โอ้ยน้องหามเลย ขนลุกกัดขนลุกเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม อีกแล้วอีกแล้ว ท่านผู้ชมต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผม ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม เอาอีหลีนะนี่ท่านผู้ชมเด้อ ว่ามันเล่นๆนะนี่ ไม่ใช่ของเล่นๆเลยนะท่านผู้ชม เอาจริงๆนะ ผมจะไม่ ไปส่องตรงไหนอีกนะ ผมจะไม่ไปส่องตรงไหนเลย นะ จะไม่ไปส่องตรงไหนเลย นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย เอาจังใดดีวะ มีคนมาเลยวะ ถ้ามีคนมาเนี่ย ผมจะพอลุ้นเป็นเพื่อนนะท่านผู้ชม นะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ มันคือเป็นจังซี่ ฮะ อุ้ยอุ้ย ไปอามเอ้ย เลขทูบกันนั่นใหม่เมื่อวะ เลขทูบแม่นั่นใหม่เมื่อเท ท่านผู้ชมเอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ย มีคนมาเลยวะท่านผู้ชมถ้ามีคนมาผมจะมีเพื่อนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาที่ผมเปิดกล้องมาตรงเนี้ย มีเขากลับไปแล้วอ่ะ ไปเลขทูบผมรอเลขทูบไม่หมดอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม รอเลขทูบไม่หมดอย่างเดียวเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยยาม เฮ้ยเอาอีกเด้อจับไปนี่เด้อ โอเค เนี่ยโอ้ยนัว โอ้ยอามเอ้ย แห่งเป็นวัดแห่งคือขนลุกขนคิงลุกท่านผู้ชม ขนคิงลุก อุ้ย เอาดีๆเอาดีๆ ขนคิงลุกนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตั้งกล้องดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆเลย เห็นก็คือเห็นเลยท่านผู้ชม แต่เมื่อกี้ผมเห็นนี่กับนี่ เอาจริงๆ เอาดีๆ ขนลุกอยู่นะ ขนลุกจริงๆท่านผู้ชม โอ้ยจะไหนเนาะคุณเนาะ จังไดเนาะที่นี่ ขนลุกจริงๆท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม อะไรร่วงใส่แขนผมเมื่อกี้ เซียมซี เฮ้ย ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมยื่นมาสองมือเงี้ย เซียมซีตัวเนี้ยไม้นี้หล่นใส่ผม หรือมันค้างมึงใดหรือเปล่า เซียมซีหล่นใส่ผมเมื่อกี้20เอ้า แล้วมันมาจากไหนวะ หรือมันค้างหรือมันกระเด็นใส่20ท่านผู้ชม ฮะ หรือว่าตรงนี้หรือเปล่า ฮะ ขอไว้เด้อ ฮะ โอ้ย เป็นยังสีเนาะที่นี่ ฮะ เฮ้ยท่านผู้ชม20จริงๆด้วยท่านผู้ชมเลขทูป นี่ไง เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ย ตรงจุดตรงนี้ท่านผู้ชม20มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ซึ่งมันตรงกับเลข CMC เมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม20ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอตัวนี้ก่อน อุ้ย เดี๋ยว โอ้ท่านผู้ชมมีอึ้งครับมีอึ้ง ผมบอกว่าเลยมีอึ้งแน่นอน ท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย CMC หล่นใส่มือผมนะเมื่อกี้ใครเห็นทันบ้าง สะดุ้งเมื่อกี้เนี่ย จะถามว่ามันมาจากไหน เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตนะผมมัวแต่มองตรงอื่น หรือว่ามันหล่นจาก มันห้อยตรงไหนหรือเปล่าหรือมันยังไง ขนาดขอยุดนอกกล้องขอยังเบิ่งอยู่เลยขอยังงงอยู่เลยนี่ ขนาดผมดูนอกกล้องนะ โอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ยขอเป็นวัดอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นวัดเป็นหนาวเลย ผมไม่รู้20อะไรท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวผม ขอเก็บของก่อนผมขอเก็บของดีกว่า ขอเก็บของดีกว่าอยู่ไม่นานแล้วไม่เอาแล้วท่านผู้ชมอยู่นานไม่ได้แล้ว อยู่นานไม่ได้แล้วท่านผู้ชม นะ ขออยู่เดิมไม่ได้ นะครับ อยู่นานไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ขนลุกนี่ น้องกุมารทับทิมนะครับหมู่เจ้าบอกกล่าวเพิ่นเลยขอเพิ่นโลดบอกกล่าวเพิ่นเลยว่าจะเป็นยังไงแบบใดบอกเพิ่นโลด ขอโชคขอลาภโดยตรงนะครับ โอ้โหนั่งอยู่หลังกล้องเขาก็เสียวแล้ว อีหลี แค่นั่งอยู่หลังกล้องผมก็เสียวแล้วนะท่านผู้ชม ขนลุกอีหลีท่านผู้ชม บางทีนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชม เห็นอะไรผิดบางอย่างไหม เหมือนอะไรผิดบางอย่างไหม ผมเห็นนะเมื่อกี้ ผมเห็นนะ เฮ้ย ท่านผู้ชม อามเอ้ยก็เจอเธอแบบนี้แล้วเนาะ เฮ้ย ท่านผู้ชม ไอ กระถางธูปตรงนี้มันกระดิกแกท่านผู้ชม คือมันกระดิกเอง คือมันกระดิกเองไหมท่านผู้ชม โอ้ยกลางเว้นแสกๆได้อามเด้อพ่ออีแม่เอ้ย ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเลขธูปไหม้หมดแล้วนะครับ ได้มาหมายเลข206ครับผม นี่ครับ206นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหรือ209เฮ้ยโอ้ขีดธูปตกใจหมดเฮ้ยท่านผู้ชมเอ้ยไปโอเคนะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นผมจะได้รีบกลับดีกว่านะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมเด้อเอาแค่นี้นะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมต้องรีบกลับแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ